เอาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะในเกมนี้ก็ไม่ต้องใช้สมองมาก เพียงแค่เราวาดสิ่งของพวกนี้นะคะ แล้วก็ให้มาทับไอ้ไข่สีเหลืองๆนี้ไปเลยต่อไปไข่มันมีสองฟองแล้วหรือไงวะเนี่ยมันคือไข่แฝดแน่นอน เราก็วาดอุปสรรคนะครับประตูรถยนต์นี่ต่อมาตรงนี้โอ้โหไข่มันพี่เลนว่ะ มันปีนกำแพงได้เราวาดวงกลมนี้ฟึบนี่เด้งได้เป็นไงล่ะโอ้ my gosh โอเค เราจะต้องวาดเป็นแบบนี้โอเค ให้โดนไข่สองฟอง เรียบร้อยง่ายสุดๆ ตรงนี้เราจะต้องวาดให้มันกลิ้งหรือเปล่าทุกคน น่าจะใช่อุ้ยไม่ใช่ว่ามันตกไปทางนู้นน่ะ Oh my gosh นี่เลยค่ะ ง่ายๆ นี่เป็นไม้กระบองตีหัว โอ้โห แล้วก่อนนะ มันแฝงได้ด้วย โอ้ย แฝงได้อีกเออประเด็นนี่ได้ปะเฟิบไม่โดน อีกนิดเดียวโอเค เด้งกลับมาโดนยังโชคดีไป ต่อไปวาดวงกลมมีการสอดมันใหญ่ไปไอ้บ้าเอ้ยเอาใหม่ มันใหญ่ไปนะคะ เราจะต้องวาดให้พอดีนิดหนึ่งนี่ ต่อไปวาดนี่เดี๋ยวมันจะเด้งไปโดนคอยดูนะ นี่เป็นก้อนอะไรวะทำไมมันมันไม่กลิ้งเลยอะ่ะ โอ้โห ตรงนี้ไข่สามฟองเลยนะคะ พี่จะวาดเป็นรูปตัว เอ็ม แล้วกันนะจ๊ะนี่เลยเฮ้ยมันจะ work ปะเนี่ย work อยู่โอเค ต่อไปเฮ้ยมันมีอะไรวะวงล้ออยู่ข้างบนด้วยอ๋อโอเคอ๋อนี่ไงทำให้มันกลิ้งมานี่ โอเค เรายังอยู่กับด่านวงล้อ เราจะต้องสร้างถนนนะคะ ให้วงล้อนี้ไปโดนไข่เรียบร้อยแตกไปเลย อันนี้โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย เราจะต้องวาดเอ่อสะพานอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะนะแป๊บหนึ่งจะวาดยังไงวะอ๋อวงกลม ให้มันกลิ้งมาได้ปะโอเคเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บโอ้โห แตกเรียงกันเป็นโดมิโนเลยต่อไป อะไรวะ โอ้โห มันมี layer ว่ะ รอบนี้ โอเค ใช่ปะเนี่ยปึ๊บ อ่ะ โอ้โห ให้มัน ให้มันผลักตกลงไปใช่ไหมต่อไป อะไรวะเนี่ย โอ้โห กดตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอออืมอืมอืมเดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องทำให้มันกลิ้งหรอใช่ไหม โอเค โอ้โห ใช้ความคิดที่ล้ำเลิศต่อไป โอ้โห my gosh จะวาดยังไงวะเดี๋ยวก่อน อ่า แป๊บหนึ่งนะ พี่ลองเดาเอาก่อนนะปึ๊บ ได้ไหมเฟิบแล้วก็กลิ้งไปโดนไม่ได้ โอเค เอาใหม่นะคะ เราจะต้องวาด อ่า แป๊บหนึ่งอ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันติดว่ะ มันติดว่ะ โอเคปึ๊บ นี่ทุกทาง ทุกก่อนมันไม่ได้ว่ะ เอาใหม่นะคะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง พี่จะต้องใช้สมองอัน อัน อันน้อยนิดของพี่ โอเค โอ้โห ได้เลย เราจะต้องวาดให้มันยาวกว่านี้ใช่ไหม วงกลมอีกแล้วเหรอ เราจะต้องวาดวงกลมอีกแล้วเหรอ อ๋อ ให้มันกระเด้งนะคะ โอ้โห แหม่ เกมก็ทำออกมาดีนะเว้ย มันมีแบบว่า เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เออเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพี่วาดตรงนี้เออมันก็ไม่ได้ว่ะ มันก็กระเด้ง โอเค ตรงนี้ฟึบนี่ โอ้โห โคตรโหดกระโดดเตะนะคะ เออ พี่จะต้องวาดเป็นไม้แบบนี้ ให้มันเติบนี่ ง่ายสุดๆ ต่อมา ต่อมาอะไรอ่ะ โอ้โห ต้องวาดยังไงวะเนี่ยแต่ก่อนวงกลมก่อนอย่างอย่างแรกนี่ไม่รู้จะวาดอะไรก็วาดวงกลมไว้ก่อนคุณผู้ชมนี่อะไรอ่ะไข่เพิ่งเกิดหรือเปล่าแหมขาวจั๊วเองเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนมันคิดอะไรก่อนนี้อ่ามันคือไข่อะไรวะอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อมันจะทำลายไม่ได้ถ้าเราทำลายน้องคือเราก็จะแพ้เลยโอเครู้เรื่องนี่น้องเป็นเด็กดีนะคะเราห้ามทำลายเด็ดขาดเลยนี่เลยค่ะวาดเป็นตัวยูนี่เป็นไงห้ามทำร้ายน้องน้องนิสัยดีต่อไป oh my gosh oh my gosh เลยเออโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งเอ่ออันนี้อ่ะโอเคเปิ๊บเปิ๊บอันนี้เป็นไงไม่โดนน้องต่อไปโอ้โหคิดหนักเลยคุณผู้ชมอ่ะอีกนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันกิ้งไปโดนน้องโอ้โหจบเลยต้องวาดอ่ะทางนี้ทางนี้โอเคปึ๊บไอ้โอ้โหโดนหัวคิดหนักอยู่นะโอเคไม่ไม่หนักละโอ้โหเดี๋ยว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 เปิ๊บเปิ๊บโอ้โหแล้วมันก็ยังกระเด้งไปโดนอยู่อ่ะของแท้เลยนี่โอเคโอ้โหไม่ทันว่ะโอเคกิ้งอยู่โอ้โหได้ด้วยโอ้โหทำไมเรามันสุดยอดจริงๆโอ้โหมันกิ้งอีกแล้วคุณผู้ชมโอเคเราจะต้องวาดวงกลมให้มันใหญ่ๆเลยปึ๊บนี่โอ้โหนี่ง่ายเลยตอนนี้เราไม่เจอไอ้ไข่สีขาวแล้วนะคะโอเคเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เออมันเล่นง่ายขึ้นจริงว่ะโอ้โอ้กำลังดีใจไม่เจอไข่สีขาวนี่กูเจออีกแล้วหรอโอเคไม่เป็นไรง่ายอยู่โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะโอ้เราต้องวาดปึ๊บนี่เลยง่ายสุดๆปึ๊บตูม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 โอ้โหอย่างฟินเลยนะต่อไปโอ้ my gosh มันหมุนได้ด้วยดูคุณผู้ชมโอ้โหวงกลมไปเลยใหญ่ๆปึ๊บได้ไหมไม่ได้ว่ะถ้างั้นเราลองวาดทรงยาวดูสิโอเคไม่ได้อันนี้หนักกว่าเดิมเลยวาดยังไงดีวะวาดเป็นตัวตัวยูได้ไหมอ่ะนี่นี่ไม่ผ่านให้มันรู้ไปคุณผู้ชมโอ้โหกูเจอไข่สีขาวอีกแล้วนี่เลยจ้ะวาดเป็นทรงยาวแบบนี้ทิ่มไปเลยจ้านี่โหโคตรโหดกระโดดเตะมาอะไรให้วาดสี่เหลี่ยมเป็นช่องประตูมันคืออะไรวะก่อนอ๋อมันสามารถเด้งได้อ๋อเคเคเครู้เรื่องต่อไปเราจะต้องวาดอ๋อเดี๋ยวนะคืออะไรวะปึ๊บนี่โอเคปล่อยไปเลยครับนี่เรียบร้อยปล่อยให้ทันนะด่านเนี้ยต้องปล่อยให้ทันโอ้โหกูเจอไข่สีขาวอีกแล้วคิดหนักอีกแล้วคุณผู้ชมตัวยูอีกแล้วครับไม่พ้นตัวยูนี่ง่ายเลยถามว่าเกมนี้มันง่ายไหมมันก็ง่ายนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เทคนิคนิดหนึ่งนะจ๊ะอันนี้มันสามารถเด้งได้ใช่ไหมโอเคเราจะต้องวาดตรงนี้โอเคเดี๋ยวพี่จะวาดเตรียมไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่เลยผักแล้วก็เด้งบึงปึ๊บนี่โหง่ายจัดต่อมาอะไรวะเนี่ยโอ้โหอ๋อมันจะสามารถเด้งได้ใช่ปะนี่เลยปึ๊บอ่ะแล้วก็เด้งเออเชิบโอ้ไม่ได้ว่ะเอาไม่นะคะเดี๋ยวเราจะต้องโอเคพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วนี่เลยวาดอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็เด้งไปเลยครับผมเอาโฉยไม่ได้ เฮ้ยพี่วาดแคบไปนิดหนึ่งนะจ๊ะโอเคมารอบนี้รู้เรื่องเลยกระเบื้องแตกกระเบื้องร้าวนี่เลยปึ๊บนี่โอ้ยไม่ได้ว่ะพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วนี่เลยวาดให้มันแหลมนะคะนี่เออเชิฟนี่อา ไม่ผ่านให้มันรู้ไปคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว ไม่น่าผ่านนะหรือเปล่าวะ โอ้โหแล้วมันยันกันอีกโอ้ยอ๋อพี่รู้แล้วรู้อีกแล้วรู้อีกแล้วรู้ตลอดละเรา โอเค จะวาดทรงนี้โอเคนี่เออเชิฟนี่รอบนี้ผ่านแบบล้านเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะนี่โอ้โหเป็นไงเจ๋งแจ๋วในด่านนี้พี่บอกเลยว่าต้องใช้ความเร็วของนินจาฮาโตริอย่างด่วนนี่เลยจ้า อีกนิดเดียวเกือบไม่โดนแล้วนะจ๊ะต่อไปโอ้โห my god มันวิ่งชนได้นี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอาวาดไม่ได้ว่ะแป๊บหนึ่งโอเคจังหวะนี้แหละครับผมนี่ง่ายโคตรอันนี้อะไร อ๋อมันสามารถกิ้งได้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวเราต้องวาดจากข้างบนโอเคมาเลยเดี๋ยวเราจะรอให้ไอตัววิ่งวิ่งนี่มาเฟิบโอเควิ่งไปเลยนี่ โอ้โหกำลังจะพูดว่ามีด่านที่ยากกว่านี้ไหมเออมันเริ่มยากแล้วโอ้ยอ่ะปึ๊บปั๊บเลยครับผมนี่เลยเชิบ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 นี่เฟิบเฟิบเฟิบเรียบร้อย <laughs> โอเคมาพี่มีความคิดในหัวละเชิบอ่ะแล้วก็วกมานิดหน่อยอ่ะเฮ้ยอ่ะฮะยังไงยังไงโอ้โหโคตรเจ๋งต่อไปโอ้โห อันนี้คือยากของแท้เลยนะครับผมนี่เลย อาเชิบมาอาชีพมาอาเชิบมาโอ้โห อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะปึ๊บอ่ะปั๊บอ่ะปลิบหรือว่าเราจะต้องวาดวงกลมวะ เฮิบเฮิบโอ้โหไม่ได้ว่ามันยังไงมันก็ต้องโดนอ่ะอ๋อ พี่รู้แล้วโอ้โหนี่เลยหรือเปล่าวะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันจะโดนปะเดี๋ยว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  เฮิบอ่ะเหอรู้แล้วรู้แล้วเราจะต้องกะตรงนี้นะคะ ให้มันใหญ่ๆแป๊บหนึ่งโอเคนี่อ่ะรอบนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ฉลาดมากเลยนะเนี่ย ต่อไปโอ้โหมาพี่รู้แล้วพี่รู้พี่รู้อันนี้เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะแล้วก็ปึ๊บทำให้มันสูงนิดนึงไม่ให้มันโดนไข่สีขาวนะคะเดี๋ยวมันติดอะไรวะอ้าวบันไลแล้วบันไลแล้วอ๋อมันวาดไม่ได้ว่ะมันเดี๋ยวอ่ะแป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวนี่แล้วก็เฟิร์บอ่ารู้เรื่องโอเค แล้วนี้ผ่านร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นี่อันนี้ไข่ สามลูกน่าจะง่ายอยู่นะคะโอเค มา ปึ๊บเออเชิบโอ้โหง่ายจริงด้วยแค่ว่าสามเหลี่ยมก็คือได้เลยนี้อ๋อให้วาดเป็นอ่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมประตูแล้วไงต่อ อ๋อให้มันกิ้งมาโดนโอเครู้เรื่องครับผมขอบคุณที่บอกที่หลังไม่ต้องโอเคปึ๊บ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  อันนี้โอ้โหง่ายเลย พี่บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่ยากเลยเกมนี้นะจ๊ะ แต่บางทีมันก็ปวดประสาทนิดนึงนี่แค่วาดเป็นรูปตัว เอ็ม เท่านั้น ขอเพียงคุณขยับตัวเป็นรูปตัว เอ็ม เท่านั้น ต่อไปนะคะ เราจะต้องวาดวงกลมตรงนี้ ให้มันหมุนไปนี่เออ ได้เลยนะจ๊ะ อันนี้อันโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ อ่าเดี๋ยวก่อน วาดวาดโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ดิ วงล้อสีม่วงมันจะโดนไข่เดียว โอเคเมื่อกี้เราทำให้เกิดการเรียนรู้นะคะปึ๊บนี่แล้วก็ผลักแล้วก็กลิ้งไปเลย นี่ ทุกการผิดพลาดคือการเรียนรู้ของแท้นะจ๊ะ